เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วมีสมองมีสติปัญญาที่จะทำความดีได้ รู้เรื่องรู้ราว ดังนั้นมีชีวิตอยู่ต้องพยายามสั่งสมความดีแล้ว มีชีวิตอีกวันหนึ่งเพื่อทำความดีก็ยังยังดีดีกว่าหมดชีวิตไปใช่ไหม บางคนไม่เห็นคุณค่าชีวิตไปทำลายชีวิต ถ้าทำลายชีวิตหมดโอกาสอะ แต่ถ้ามันทุกข์ยากลำบากอย่างไร ยังขอให้มีชีวิตอยู่อีกมีลมหายใจอยู่เพื่อได้ทำความดีอีกสักหน่อย ดีไหม สักวันหนึ่งทำความดีก็ยังดี ทำคะแนนให้ชีวิตเราถึงแม้จะตายไปยังได้คะแนนบุญกุศลเพิ่มขึ้นจะได้มีเปอร์เซ็นต์ไปสุคติ แต่มันต้องมีชีวิตอยู่ด้วยการ สั่งสมความดี อย่าอยู่ไปลอยๆอยู่ไปวันๆโดยไม่ขยันทำความดี มันก็เลยเสียโอกาสไป แล้วนอกจากนี้จิตเราก็จะไม่ ไม่เบิกบานไม่ ไม่ภูมิใจไม่ปลื้มใจไม่อุ่นใจ จิตบางทีเศร้าหมอง เศร้าสร้อย ซึมเศร้า กลายเป็นโรคซึมเศร้า เนี่ยเพราะไม่ทำความดีให้มาก ก็เลยทำให้เหมือนชีวิตไม่มีอะไร ไม่เห็นคุณค่าของชีวิตตัวเองว่ามีชีวิตอยู่ได้เนี่ยทำความดีได้ ไม่รู้จักทำความดีก็เลยไม่เห็น คุณค่าของชีวิต ก็เลย ไปทำลายชีวิตเสียโอกาส ฉะนั้นต่อไปให้เห็นคุณค่าของชีวิตตัวเอง แม้ว่ามันจะลำบากมันจะทุกข์มันจะป่วยมันจะอะไรก็ตาม ก็ขอให้ทำความดีให้ได้ ป่วยนี่ทำความดีได้ไหม สว่าลุกไปไหนไม่ได้นอนอยู่บนเตียงเนี่ยทำความดีได้ไหม ทำบุญได้ไหม เนี่ยก็อย่าไปคิดว่าการทำบุญเนี่ยเราต้อง ถวายทานตักบาตรถวายข้าวปลาอาหารแด่พระสงฆ์ อันนั้นมันเป็นเพียงส่วนหนึ่ง ของ ของการทำความดีของของบุญแต่ว่าบุญอื่นๆที่ อื่นๆยังมีอยู่อีกเยอะ แล้วก็เหนือกว่าให้ทานด้วยซ้ำการรักษาศีลเนี่ย ไม่มีเงินรักษาศีลได้ไหม สำรวมกายวาจาของเราให้มันดีให้มันดี รักษากายเราไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ ประพฤติผิดในกามรักษาวาจาไม่พูดเท็จไม่ส่อเสียดไม่หยาบคายไม่เพ้อ เสียเงินไหมแบบเนี้ย นอนอยู่บนเตียงทำได้ไหม นอนอยู่ก็สมาทานว่าเออ ข้าพเจ้าจะเว้นจากการฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ไม่คดโกงไม่ประพฤติผิดในกาม สามีลูกเมียลูกใครไม่เอา ไม่โกหกหลอกลวงเนี่ยทำได้ไหม มีศีลขึ้นมาเนี่ยเป็นบุญเกิดขึ้นแล้ว และสูงกว่าให้ทานด้วย ระหว่างคนให้ทาน แต่ไม่รักษาศีล กับคนหนึ่งรักษาศีลห้าแต่ไม่ให้ทาน จะต่างกันยังไง คนหนึ่งไม่รักษาศีลแต่ให้ทาน คนหนึ่ง ให้ทานแต่ไม่รักษาศีล คนรักษาศีล แต่ไม่ให้ทาน ยังไม่ไม่ไปอบายยังไม่ไม่ตกไปสู่นรกไม่เป็นเปรตอสุรกายไม่ไปสู่สัตว์เดรัจฉาน ยังเกิดเป็นมนุษย์อย่างน้อยเป็นมนุษย์ แต่อาจจะจนเพราะไม่ได้ให้ทาน ส่วนให้ทาน แต่ไม่รักษาศีล มีโอกาสไปอบายได้ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ว่า เป็นสัตว์เดรัจฉานที่รวยได้ มีคนดูแลเลี้ยงดูอย่างดีให้ยกมรดกให้ ต่างประเทศนะก็เอาหมาแมวมาเลี้ยงทำพินัยกรรมยกมรดกให้เลย รวยมากๆลูกเต้าไม่มียกให้หมาให้แมวที่มาเลี้ยงก็ทำพินัยกรรมกันได้ เนี่ยเขาทานไปทำทานแต่ไม่รักษาศีล เป็นหมารวยเป็นแมวรวยโยมจะเอาอะไรมานะ เนี่ย เพราะฉะนั้นศีล สำคัญกว่าไหม แต่ถ้ามีศีลด้วยมีทานด้วยเป็นยังไง เป็นมนุษย์ที่ดีมีฐานะมีสมบัติอะไรดีพร้อม